ยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมมาเข้าสู่การแข่งขัน Thaitae Europa League ครับ ฮันเตอร์อันดับที่สี่จากกลุ่ม A ครับส่วนทางด้าน ชบาครับ อันดับที่สามจากกลุ่ม D ครับนี่ร่วงลงมาจากแชมเปี้ยนลีกนะ นัดสุดท้ายปรากฏว่า ที ดับเบิลยู Racing ครับไปชนะนิวเทนกันอย่างส่งผลให้ ทางด้านชบาต้องลงมาเล่นถ้วยล่างครับ แต่ก็ถือว่ามานี่ก็เป็นตัวเต็งๆอันดับต้นๆในถ้วยยูโรปาลีกเช่นกันนะ ชบาในเสื้อม่วงครับฮันเตอร์ในเสื้อฟ้า กัปตันทีมชบายังคงเป็นเจ้าปอมครับหมายเลขเจ็ด โอ้วันนี้รู้สึกได้เจ้าเอ็กซ์กลับมาครับหมายเลขห้าวันนี้ชุดใหญ่ของชบาเลยครับ วันนี้อาจารย์เด่นนะหมายเลขสิบแปดครับทำเกมไปแดนกลางครับ ทางซ้ายวันนี้เป็นจานัทนะดอกสมโพธไว้นะครับ แล้วถ่ายรูปด้วยนะฮะ ส่วนด้านฮันเตอร์วันนี้ก็ไม่ได้ไม่เสียครับต้องเน้นเกมรับกลุ่มไว้ก่อนนะฮันเตอร์พลิกสวยครับพลิกสวยครับ ชบาบุกก่อนเลยนะ ขึ้นมา ทีมาที่จันเด่น ไหลขึ้นมาปอมแตะหนียาวเกินไปวะฮะระวังกันด้วย โอ้โหแล้วขึ้นมงจอจอข้ามคานไปครับ จับไม่ดีครับ ได้อยู่วัชบา เอ็กฮะ ลูกเตะมุมนะฮะ โอ้ยไม่เข้าครับ ลูกตั้งเตะขึ้นมาทางด้านฮันเตอร์ ฟาวจากนี้ฮันเตอร์ได้ฟรีคิกครับ เปิดมาลูกนี้ ยังไงฮะ ยิงลูกนี้ไม่เข้านะฮะ ศูนย์ศูนย์นะฮะ เอาละฮะการแข่งขันเริ่มขึ้นต่อเนื่องเลย จ่ายขึ้นมา ประตูรับไว้ครับ โอ้โหลูกนี้ เป็นวันแท้ครับแหมฟาวล์นอกเกมนิดนึงระวังนะฮะ ตอนนี้เราเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการแข่งขันใน Thaitae ฟุตบอลลีกนะครับ หลังจากเราได้แชมป์ครบทุกถ้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ ถ้วยแชมป์ เอฟ เอ ครับแชมป์แชมเปี้ยนลีกแชมป์ยูโรปาลีกทั้งหมดแล้วนะครับ แน่นอนนะตาม step จะเข้าสู่งานกินเลี้ยงนะครับ เป็นงาน thank you party นะฮะขอบคุณประจำปลายปี แน่นอนนะขอบคุณเรสซีนะครับแน่นอนครับเรสซียังเหมือนเดิมว่าส่งทางด้านโคโยตี้ รวมถึงบัตรเหล้าจากคำถามและบัตรเหล้าจากเรสซีมาให้เราเช่นกันรวมถึง gift voucher ด้วยนะ รางวัลที่ใหญ่ต่อเนื่องที่คนยังคงรออยู่เหมือนเดิมนั่นคือบัตรอาบน้ำครับแน่นอนนะวันนี้ มีมาแจกเหมือนเดิมแป๊บป๊อปยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับยิงลูกนี้ลอดฝั่งแขนผู้รักษาประตูเข้าไปขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะชบา จากเจ้าปอมครับ เราเริ่มทยอยเช็คเรื่องของดาวซันโวเราดาวซันโวเพื่อแจกรองเท้าสตั๊ดแล้วนะครับ เอาละฮะ ประชาสัมพันธ์เลยนะสนาม Thaitae นะตอนนี้ก็เปิดรับสมัครทีมนะครับเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกเก้าคนในฤดูกาลหน้าตามเดิมนะฮะแต่ปีนี้เราขอลดจำนวนทีมลงจากหกสิบสี่ทีมเหลือสี่สิบทีมเท่านั้นสี่ดิวิชั่นดิวิชั่นละสิบทีมมีการลงกันทุกดิวิชั่นนะครับสนใจก็ติดต่อตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะผมบอกเลยนะครับทีมเก่าๆก็ยังอยู่เยอะทีมใหม่ๆนี่จ่อเข้ามาสิบเอ็ด สิบสองทีมแล้วนะครับ ทีมออกมาครับลูกนี้ฮันเตอร์ดักได้สวยฉับสไลด์ดักไม่อยู่แล้วยิงโอ้โหไซด์ออกไปไหนครับ ลูกนี้ประตูยังทุบไม่สวยนะ และสิบนาทีครับนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ เนี่ยปอมจับยาวครับ แต่หนีสวยครับส่งให้พี่ไก่ ป่าเข้าในมาครับ จ่ายเข้าไปทีระวังกันนะ โอ้โหสกิดจากข้างหลังยังได้เปรียบอยู่ งัดมาทีนึงระวังกันครับ
อยู่ไหม เมื่อวานไปกับเกียร์ไบค์อ่ะจ๊ะ ตีห้ากูยังมาถึงบ้านเลยครับ
เนี่ยฮันเตอร์บุกหนักแต่ยังไม่ได้ประตูตีเสมอนะฮะ
บิวเกิดอะไรครับเนี่ย
คุณม้าชบา ฟอม โอ้โหลูกนี้โดนแซะจากด้านหลังฟาวครับ
ใช่ไหมติดหมดเลยติดแข่ง ยกเลิก
หยอดขึ้นมา สกัดเอาบอลลงได้ไหมออกข้างไปนะครับ
อ๋อนี่ลูกโป่งอะนะตี มาเช้าเลยดึกๆก็สวยนะ
ฟรีคิกนั่นชบานะครับเกมยังคงสูสีนะครับ
จานจาน
เดี๋ยวเขาเป็นตัว เจ้าลิศจะลงครับ จานนัดเปิดยาวดักไว้แม่เป็นบอลมาที่เอ็กซ์ ยิงเลียดเข้ามาเนี่ยยังเป็นลูกเตะมุมครับ โอ้โหมีประตูรับไว้ โอ้โหยันเข้ามาลูกนี้ระวังครับ เต็มเต็มเลยนะ เหลืออยู่ห้านาทีครับ ครึ่งแรกครับยังมีสกอร์อยู่ลูกเดียวลูกนี้ฮันเตอร์มงแหมบอลไม่ไปไหนครับของหน้าเก็บแล้วยังมงเคลียร์มาได้ระวังนิดนึงครับเคลียร์ทิ้งกันหน่อย หมาพี่ไก่ อ้าวคืนไม่ดีครับ แล้วสวนเลยครับปอม ปอมดึงกลับไม่รีบร้อนครับไหลให้จันเด่น จันเด่นเปิดออกหลังไปเลยครับเป็นลูกตั้งแต่มาจากประตูแล้วเหลือสี่นาทีครับฮันเตอร์ ลูกเกมนั้นบอกยังสู้ได้ดีครับ เหลือสี่นาที เปิดมาครับทางด้านชบา ไหลมาที่ป๊อปปี้มาไม่แม่นครับลิศต้องมาแก้ไข จนออกไปครับเป็นลูกทุ่มไปได้ฮันเตอร์ ขึ้นขึ้นหน้ามาออฟ แม่เจอจันเด่นครับแล้วยังได้อยู่ครับพี่ออฟ ที่เข้ามาแล้วเปิดเข้ามา แต่ยิงมาเฉียวไปนิดเดียวครับโอ้โหทำได้ดีนะตรงนี้ฮันเตอร์
แก๊งนี้ใช้คำว่าอะไรนะแม่อย่าใช้คำว่าทำงานให้เราเรียนแล้ว เขาเรียนประเทศตัวเองแล้วเป็นอิสระแล้ว
ยิงยังไม่เข้าครับ
ไม่ใช่บริษัทแสงล่าแล้ว
เหลือสองนาทีนะครึ่งแรกศูนย์อยู่นะครับ เหลือหนึ่งนาทีลูกนี้ปอมยังไม่ผ่านนะแหมแผงหลังทำได้ดีเปิดขึ้นมาลูกนี้พี่ไก่ตีเราทางขวาแหมเชิงบอลยังสวยครับ ขึ้นมา ผ่านไหม โอ้เชี่ยวเชี่ยวคืนหลัง โอ้ยลูกนี้เปิดปุ่มยันใส่ระวังนิดนึงครับ ดิ้นเลยนะจันนัดครับแม่ ใบเหลืองไปนะระวังนิดนึงนะครับ
กูไม่เก่งจะมาแต่ก่อนวันวัน กูไม่เก่งเลยกูเนี่ย มาแต่ว่าวันเลยอะ
เปิดเข้ามา ยิงโอ้โหแล้วยิงอะไรกันครับ สามพี่นี้ทำอะไรกันครับ พี่เตะตะกร้อกันหรือเปล่าครับ ยิงซ้ายยิงขวาเตะออกแม่งเลยสามจังหวะซ้อนๆครับ โอ้ อะไรกันเนี่ย ฟอร์มหงุดหงิดครับยิงเองแม่งเลย โอ้โหโดนสอยจากข้างหลังแล้วครับระวังกันนิดนึงฮะ ฟรีคิกครับ จานนัดจะมาลองเองอีกแล้วครับอีซ้ายสังหาร เปิดตีแล้วจานนัดซ้ำอีกทีออกไปเลยฮะ
มาแล้วกองเชียร์เราพ่อดีครับ
เปิดยาวฮะ ฉันเด่น แหวกแล้วยิงพลิกยิงโอ้โหมาประตูที่สองครับโอ้โหแล้วจะมาออกนำสองศูนย์แล้ว เออ เอาไม่อยู่ครับแผงหลัง ทางด้านฮันเตอร์ แล้วหมดครึ่งแรกไปก่อนนะไม่ให้เคลียร์เลยครับ สองศูนย์นะชบาออกนำในขณะที่ฮันเตอร์นี่สู้ได้ดีเลยนะครับขาดเพียง ประตูเท่านั้นแล้วฮะเกมนี่ต่อบอลขึ้นไปได้สูสี